โอเคครับผมทุกคน วันนี้เนี่ยผมก็จะมา เติมขั้นให้ทุกคนดูนะเว้ย โอเค เรามาเติมนี้ดีกว่านะ เพราะว่ามันลดราคานะทุกคน โอเค ซื้อเลยนะ110 บาทเอง โอเค ส่วนลดอะไรใช้ไม่ได้เลยนะ โอเค แต่ผมว่าเติมขั้นเนี่ยมันก็คุ้มมากๆอยู่แล้วนะเว้ยทุกคน นะถึงแม้ว่าชุดบางทีมันอาจจะไม่ได้สวยขนาดนั้นนะ แต่มันก็ดีกว่าผมว่า โอเค รับหมดเลยนะเว้ย เพราะว่าผมทำภารกิจค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะทำดองไว้นะ โอเค ทำไมผมไม่เปิดวะ เพราะว่ายังไงผมก็ต้องรีวิวให้ทุกคนดูอยู่แล้วปะ แล้วผมลืมบอกทุกคน วันนี้เนี่ยวันที่ 31 นะครับผมที่ผมมารีวิวให้ทุกคนดูเนี่ย โอเคแป๊บนึงผมขอรับกล่องนะ กล่องนี้ผมก็ดองไว้เหมือนกันนะทุกคน โอเค รับหมดกันนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคนดูเว้ย วันนี้เนี่ยวันที่ 31 แล้วนะ คือปกติเนี่ยเขาก็จะมีแต่แบบ รีวิวช่วงต้นเดือนอะไรแบบนี้ใช่ไหม ผมนี่ท้ายเดือนนะครับทุกคนวันสุดท้ายเลยนะ ไม่มีใครทำนะทุกคน <laughs> มีช่องผมช่องเดียวที่ทำนะ ก็แบบแปลกใหม่ไงเป็นยังไงท่าที่ผมอยากได้นะ โอเค เดี๋ยว ขอเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเค อุ้ยได้อะไรเยอะแยะวะเนี่ย โอเค ชุดผู้ชายเลยนะ เปิดเลยทุกคน สวมใส่ โอเค ประสบการณ์อันยอดเยี่ยมเลย <laughs> ไม่มีใครทำแน่นอนผมพูดเลย มีผมคนเดียวในประเทศแหละที่ทำนะ โอเค ดู <laughs> 31 นะครับผม สิ้นเดือนนะ ดูดิ 5 โมงนะทุกคน แล้ว 6 โมงเนี่ยผมมีซ้อมบอลอีกนะ เรามารอดูกันว่าคลิปนี้จะได้ลงกี่โมงนะทุกคน เป็นไง ประสบการณ์อันยอดเยี่ยมจากช่องผมนะ <laughs> ช่วงนี้งานเยอะนะอย่างที่บอก โอเค เปลี่ยนเป็นนกก่อน เจอกันในเกมเลยนะทุกคน ไป โอเคทุกคน ผมก็จะภาวนาให้เทคเดียวผ่านนะเว้ย เพราะว่า 6 โมงเนี่ยผมก็จะมีไปซ้อมบอลอีกนะ ก็กลับมาตัดประมาณ 2 ทุ่มนะทุกคน อาบน้ำกินข้าวเลยอีกนะ โอ้กว่าจะได้ตัดจริงๆก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งอะไรประมาณนั้นเลยนะ รอลุ้นกันไว้ว่าผมจะได้ลงคลิปนี้กี่โมงนะ โอเค เพื่อนเห็นคลิปนี้กี่โมงก็คอมเมนต์บอกไปด้วยนะ5 โมงเกือบ6 โมงทุกคนเพิ่งได้อัดนะโอ้ โคตรสุดนะทุกคนนะ โอ้ยคนครับทุกคนด้านบน ใช่แน่นอนนะ 100% ทุกคน ยังไงผมได้ยินเสียงเท้านะ มาดิ เอาหายทุกคน เอาหาย หายตัวได้ เอานี่ไง โอเค มาดิ เอาทุกคน เขาไม่ได้ยินเสียงผมเหรอ เอาทุกคน เขาไม่ได้เปิดเสียงเล่นเหรอ โอเค ผมวิ่งตามเขาอย่างนี้แหละนะ เอาดิ เฮ้ยยังไงเขาเจอผมแล้ว เฮ้ย ไม่แตก เดี๋ยว ผมติดเล่นนะเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวเพื่อนใจเย็น โอเค ไปติดเล่นซะแล้วนะทุกคนดูดิ เกือบมีเทค2พูดเลยนะ โอ้โห โอเค อุ้ยลิงครับทุกคนอะไรวะเนี่ยผมเพิ่งลงมาเองนะ เจออีกแล้ว โอเค ตามเข้าไปนะทุกคน ผมรอลิงเขาหายผมงัดหัวเขาเลย เอ้ยวิ่งตรงมาอย่างนี้ เรียบร้อยนะแม่ คมจริงนะทุกคนผมเนี่ย skin ดีนะทุกคนสกาเนี่ย ของเขาดีจริงนะของฟรีเอ้ยไม่ฟรีสิรอบนี้ เอ้ยคนกำลังว่ายน้ำทุกคน โอเคตั้งไอ้บอลยิงก่อนนะ โอเคไปน้ำยิงก็เสร็จผมพูดเลย โอเค อีกคนนึงตรงนั้นครับทุกคน เอาดิ เอาดิ โอเค อุ้ย2คิวรวดว่ะทุกคน โอเคเข้าวงก่อนนะ แม่ปืนโคตรดีสกา คุ้มค่ากับการลงทุนผมพูดเลย รถมาหลัง เขาชนผมบอกว่า โอ้โหชัดเจนครับทุกคน ตั้ง2ชั้นว่ะ เอาดิ เฮ้ย โอ้โห อย่างคมทุกคน หรือว่ามันเป็นเพราะชุดใหม่นะทุกคนที่แบบเสริมดวงให้ผมไงแบบเอ้ยอยากให้ผมไปซ้อมบอลเร็วๆอยากให้ผมจัดการเวลาชีวิตได้ดีนะ <laughs> ชุดนี้ดีจริงๆนะทุกคน <laughs> ว่าผมเริ่มเพ้อเจ้อไปใหญ่เลยนะ <laughs> เขาเรียกว่าผลของการทำงานหนักเกินนะ <laughs> โอเค เหลือ10คนแล้วทุกคนติดท็อป10แล้วนะ โอเคทุกคนอุ้ยเดี๋ยว โอ้โหมาอีกแล้วเหรอทุกคน VS ด้วยนะรอบนี้ ไม่กายผมไม่ให้พักเลยนะเนี่ย ไม่เข้าหัวเอาดิ เขาเจ็บนะทุกคน โอเคผมก็เจ็บเหมือนกันว่ะ โอเค แต่เราไม่ได้อยู่ในวงนะทุกคนรอบนี้ แต่ไม่เป็นไรนะไอ้วอลเราเยอะอยู่นะทุกคนแล้วก็ดันไปเลยนะ โอเค เขาน่ายังอยู่ที่เดิมแหละผมว่า โอเคเหลือ8คนแล้วนะทุกคน ดันไปต่อเลยทุกคนไอ้วอลเราเยอะนะ อุ้ย เขาสกายเลอร์ไปนู่นแล้วนะอยู่นี่เพื่อน โอเค ผมต้องวิ่งไปฝั่งไหนเนี่ยทุกคน โอเคแล้วเขาอยู่ตรงนู้นทุกคน โอ้โหเสียเวลาวิ่งวนโอเคอุ้ย VS ยิงผมแล้วทุกคน โอเค ขอตั้งสติแป๊บนึงนะ ขอพักแป๊บหนึ่ง อุ้ยโดนอีกแล้วทุกคนโอ้โหตัวนี้มันร้ายไว้ อุ้ยโหลดไม่ติด เดี๋ยว อุ้ยไม่ติดทุกคน โอเค โอเคเปิดโคโน่หนีดีกว่าทุกคน หลอกล่อเขานะ โอเค อุ้ยทำไมผมยิงเบาจังวะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหทุกคนทำไมซองผมยิงเบาจังวะ อ๋อ เกาะ4นะผมก็ว่า ยิงดอกละ7ดอกละ8นะแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน คลิปนี้ก็ผมถือว่าทำได้ดีนะ5คิวเลยนะเว้ยทุกคนไม่ใช่น้อยนะ ก็ตามนี้ครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะทุกคน ตอนนี้เพื่อนทักมาแล้วนะไปซ้อมบอลก่อนเว้ยทุกคนสายแล้วเนี่ย